ลดน้ำหนักด้วยสิ่งนี้มันคืออะไรไปดูกันเลย มันก็คือเจ้าคีนัวนั่นเองไม่ใช่อาหารนกแต่อย่างใด คีนัวจะแบ่งออกมาเป็น 3 สี สีขาวคือสีที่กินง่ายสุด สีแดงจะกินยากขึ้นมาหน่อย และสีดำคือกินยากสุดๆ แต่ด้วยความที่สียิ่งเข้มยิ่งมีประโยชน์เยอะ คนเลยนิยมทำเป็นคีนัว 3 สีกินมันซะเลย ซึ่งวิธีการกินคีนัวก็คือหุงเหมือนข้าวเลย เอาไปล้างก่อนแล้วใส่น้ำ1ต่อ1 เช่น คีนัว1ถ้วย น้ำ1ถ้วย แค่นี้ก็ได้คีนัวที่หอมอร่อยแล้ว อารัมภบทอยู่ตั้งนาน งั้นไปฟังประโยชน์ของคีนัวกันว่าทำไมถึงใช้ลดน้ำหนักได้ อย่างแรก คีนัวมีกรดอะมิโนจำเป็นถึง 9 ชนิดที่ร่างกายต้องการแต่ไม่สามารถผลิตเองได้ ซึ่งกรดอะมิโนเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อ 2. คีนัวเป็นพืชที่อุดมไปด้วยวิตามิน B วิตามิน B จะช่วยเร่งการเผาผลาญในร่างกาย 3. คีนัวเป็นพืชที่มีกากใยที่มีคุณภาพ จึงสามารถช่วยเรื่องระบบย่อย และทำให้เราอิ่มนาน และคีนัวยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายที่คนรักสุขภาพและคนจะลดน้ำหนักห้ามพลาด สนใจคีนัวพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์ได้เลย